นำ <laughs> โยนกระเป๋าทิ้งเลย
<laughs>
เออ มันเลยว่า เอากระเป๋ามาใช่ไหมวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้เอามาแล้วมายืนในตรงนี้เอาจะลง
เออ
ว่าใจแข็งสู้แต่คันมันเอาเดี๋ยวเงียนกัน
<laughs>
พระเต็มอยู่พระเต็มกระเป๋าแล้วยังไงพระอย่างเดียวโยนทิ้งเลย
เอา อั่น รอบนั้น <clears throat> รอบนั้นเป็นคือได้ไปสีลมเกาะ
ฮะ ฮะ เขาก็พาบักอุ้มไปบักอุ้มมันลงมาเฮ็ดงานน่ะดิ
บ่แม่น ก่อนหน้าพู้นแหม ได้พาแม่ยิงไปบ่เกาะฮึ
บ่ได้พาไปจักเที่ย
บ่ ที่ขึ้นรถไฟตอนนั้นลุงริน
อ๋ออันนั้นน่ะ
แต่โดนแล้วเดะ
อันนั้นนั่น ลงไปเล่นไปยามมันมีบุญไปยาม คู่หมั้นนี่ล่ะ
บ่
ไปยามยายนวลนี่ล่ะ
โอ๊ย แต่ก่อนอุ้มไปอีกตั้งโดนพู้นน่ะ
เออ
ช่วงนั้นว่าที่ว่ามีสาวรถไฟนั่นแหม <laughs> แม่นบ่จำได้แล้วแม่นบ่ <laughs> คนละอันนั้น <chuckles> คนละช่วง
เออคนละประวัติคนละประวัติคนละประวัติกัน คนละประวัติกัน
<laughs>
บักนี่นำมาห้วยมันย่างบุบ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 นำมาแล้วโยนกระเป๋าทิ้งเลยนะ ดีนะมันบ่มีกล่องที่มันไฟเนี่ยโดนจับ
โอ๊ย
เห็นมันกวนตีนแห้งก็เลยเอามันขึ้นซื่อๆเดี๋ยว
มึนว่าตั่วเนาะ
ฮะ
หรือว่ามึนว่าตั่ว
อืม
อืม บ่ได้นั่งรถไฟโดนแล้วหลายปีคักแล้ว
10 กว่าปีพู้นแหล้ว
อืม
10 กว่าปีกันแล้ว
ตั้งแต่ซื้อรถมาเป็น10ปีแล้วมันก็บ่ได้ซื้อบ่ได้นั่งรถไฟจักเที่ยมันก็
หากินง่ายพวกเนาะขายเหล้าขาวทั้งรถไฟเนาะ พวกกินก็กินก็เมา
อืม ซุมื้อนี้มันสิเป็นระเบียบกว่าแต่กี้อยู่ดอก
มีระเบียบแล้วตั้งแต่ มันเป็นระเบียบตั้งแต่นี่ล่ะคดีที่ว่า
แม่นๆ
โยนขึ้นนี่ล่ะเขาลงมาควบคุมบัดนี้
เขา เขาเลยควบคุมเลย
ผู้บริหารใหม่คนที่มาเป็นนั่นก็ต้องตรวจเยี่ยวตรวจหยังคือคนที่มาคุมอะบ่แม่นสะเปะสะปะคือจั่งซี้เดะ
อืม แม่น แม่น โอ๊ย ข่าวตั้งบักดังเนาะ
เออข่าวดัง
บักโยนอีนี่ลงรถไฟนี่เนาะ
ผู้บริหารใหญ่ก็ถูกปลดแล้วเอาคนอื่นมาคุมแทน
อืม เอาแล้วหัวลำโพงยังอยู่บ่บุ บ่แม่นย้ายแล้วติหัวลำโพง
เออจังว่าบ่รู้คือกันเด้อบัดนี้
มันสร้างอยู่บางซื่อเดะ อยู่หมอชิตนั่น
ว่ามันย้ายเออว่ามันเฮ็ดหม้องใหม่ล่ะ
อืม บ่ <coughs>
เออว่าเอาจัง
ย้ายแล้วย้ายแล้วย้ายมาแถวหมอชิตแล้ว
ย้ายวันที่24 มกราตัว